빛을 쏟는 sky 그 아래선 I 꿈꾸듯이 fly My life is so beautiful. 잊었던 꿈 내 맘 또 그려내. 움츠렸던 시간 모두 모아 다 삼켜내. 작은 기억 하나 둘씩 날 깨워가 세상 가득 채울 만큼 나를 펼쳐가. 길고 긴 밤을 지나 다시 trip길을 떠나볼래.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Bakeawish นะคะ สาขา Avenue Major รัชโยธินค่ะ
수 없는 시선에 떨어지는 눈물로 하루를 또 견디고
วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตัวร้านนะคะ ก็จะแต่งเป็นแนวของยุโรปนะคะ เป็นแนวร่วมสมัยนิดนึงนะคะเมนูอาหารเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าช็อกโกแลตหรือว่าเป็น honey toast ไอติมอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นแบบว่าผสมผสานกัน แล้ววันนี้นะคะเราก็สั่งอาหารมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะทำการรีวิวให้ดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้นะคะก็เป็นชู Cake นะคะ ก็จะมีเป็นรสวานิลานะคะ ตัวนี้เป็นรสวานิลา อันนี้ก็จะเป็นรส Cake ช็อกโกแลตนะคะ
ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเซตช็อกโกแลตชัวไอเซตนะคะ
ไอติมมี3ลูกนะคะ เลือกได้3รสค่ะ แล้วก็มีคุกกี้อยู่ข้างบนนะคะ อันนี้เป็นท็อปปิ้งค่ะ มีกีวี สตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็กล้วยค่ะ แล้วก็ส้มค่ะ
ค่ะร้านนี้นะคะก็จะมีเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มอันนี้ก็จะมีชื่อว่า Peach and Pear Italian Soda นะคะ รสชาติก็จะแบบว่าหวานๆแบบก็จะมีแบบสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะผสมโซดารสชาติซ่ามากเลยค่ะ
ค่ะอันนี้ค่ะ นี่คือโจชัวนะคะ ยัดไส้บลูเบอรี่ ตักมาก็จะมีแบบบลูเบอรี่อยู่ข้างใน นี่เห็นไหม
꽃잎은 저물고 힘겨웠던 날
นี่คือน้ำวานิลาลาเต้ Cafe นะคะ
아득했던 날 저 멀리 보내고 찬란하게 날아가 빛을 쏟는 sky 새로워진 I 새로워진 I 저 멀리로 fly fly high fly high 난 나만의 beauty 눈 감은 순간 시간은 멈춰가 난 다시 떠올라.
พวกเราก็ต้องขอบคุณทางร้าน Bakeawish ด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มาถ่ายทำการรีวิวสินค้าในวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะมารับประทานนะคะ ก็มาได้ที่ Avenue นะคะ สาขาเมเจอร์รัชโยธิน
꿈꾸듯이 fly My life is so beautiful. 잊었던 꿈 내 맘 또 그려내. 움츠렸던 시간 모두 모아 다 삼켜내. 작은 기억 하나 둘씩 날 깨워가 세상 가득 채울 만큼 나를 펼쳐가. 길고 긴 밤을 지나 다시 trip 길을 떠나볼래. Why not 이 세상에.